โอ้ฉันคือพระเอกฉันต้องทำความดีโอ้
ครับเดี๋ยวผมรีบไปครับโอ้ยโอ้ย ของหล่นหมดเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวผมช่วยเก็บครับ
โอ้โหคุณมีน้ำใจจริงๆ โอ้
เอาครับ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณเป็นใครเนี่ย
ผมคือพระเอกยังไงล่ะครับ
โอ้โห พระเอกสุดยอด
ไหนแถวนี้มียุนกให้ยิงไหม ยิงไปทีนึง
ครับผมรีบไปเลยครับเนี่ยครับโอ้ตอนนี้ครับผมรีบโอ้ย โอ้ยขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยแกชนฉันกันนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับเดี๋ยวผมเก็บของแล้วผมจะไปแล้วอย่าทำอะไรผมเลยครับอย่า
เฮ้ย
ทำไมคุณใจร้ายอย่างนี้
ว่าฉันคือตัวร้ายยังไงล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปครับเฮ้ย ลืมแฟ้มนี่นะ โอ้ย ต้องรีบเอาแฟ้มไปนำเสนองานเฮ้ย
วันนี้ต้องเข้าบริษัทไปประชุมสักหน่อยแล้ว เฮ้ย นั่นโทรศัพท์ใครน่ะ ไหน ดูหน่อย ไอโฟน13ซะด้วยของคนนั้นแน่เลย ไปคืนเขาดีกว่าคุณครับคุณครับคุณลืมโทรศัพท์ไว้ครับ
อ๋อลืมโทรศัพท์ไว้เหรอเนี่ยโอ้ขอบคุณมากเลยโทรศัพท์ผมแพงซะด้วย คุณนี่เป็นคนดีจริงๆคุณเป็นใครเลยครับ
เพราะผมคือพระเอกยังไงล่ะครับ
โอ้โหพระเอก very good อุ้ยครับเดี๋ยวผมไปเลยครับได้ เฮ้ยลืมแฟ้มนี่นะ โอ้ย โอเคต้องรีบไปแล้ว
โทรศัพท์ใครน่ะ ไอโฟนรุ่นเก่า ของใครกันเนี่ย หนวดปลอมรุด เอาหน่อยก็ไม่เป็นไรยังขายได้สักหมื่นสองหมื่นอยู่ เอาไปขายดีกว่าเพราะฉันคือคู่ร้ายอย่างนี้แหละ <laughs>
ชีวิตฉัน มันไม่มีทางออกเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้คุณดีเจซึ่งเราไปลงทุนไว้ก็จะต้องเข้ามาสอบถามเรื่องการเงินกับเราแน่เลยนั่นไงมาแล้ว
คุณครับ เรื่องเงินที่คุณนัดผมไว้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้กิจการของผมไม่ดีเนื่องจากว่ามีโควิดครับผมขอเลื่อนไปอีกสักปีได้ไหมครับ
ปีหนึ่งเลยเหรอครับ อ่ะแล้วแต่คุณเลยครับ ผมจะเลื่อนให้คุณนะครับ
โอ้โหทำไมคุณถึงได้ใจดีจังเลยเนี่ย
เพราะผมคือพระเอกยังไงครับ
โอ้โหเป็นพระเอกใจดีจริงๆสาธุนะพ่อคุณ วันนี้แล้วสินะ ที่หุ้นส่วนของเรากำนันดีเจจะมาทวงเงินจากเราอ่ะนั่นไง เดินมาพอดีเลย
แฟนฉันอยู่ไหน
อ๋อสวัสดีครับกำนันตอนเนี้ย บริษัทขาดทุนมากแล้วประกอบกับวิกฤตโควิดด้วย ผมไม่มีเงินคืนจริงๆครับ ผมขอเลื่อนเป็นปีหน้าด้วยครับกำนัน
ว่าไงนะ ปีหน้าเหรองั้นแกอย่าอยู่เลย
ทำไมกำนันใจหลายอย่างนี้
ฉันคือตัวโกงยังไงล่ะ ไปเดี๋ยวมา